สวัสดีทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้เฮามาเข้าครัวแบบบ้านๆคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย แต่ความแซ่บมื้อนี้บ่บ้านเด้อ เมนูวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเป็นตำขนมจีนใส่หอยแครง ใส่เส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆ เส้นเหนียวนุ่มกินง่ายทำง่าย ไผได้ลองแล้วคือสิถูกใจคักๆเด้อ มื้อนี้สิตำแบบจั๊วจ้าดฟาดบึ้มกินกัน สามสี่ คนจ้า หอยแครงก็จะประมาณนี้แหละ ปริมาณที่เห็นเนาะค่ะ หนึ่งจานเนาะหญิง ฉันก็บ่ได้กะเบิ่งประมาณครึ่งกิโลนี่แหละหญิง ก่อนอื่นเฮาก็ต้มเส้นขนมจีนอบแห้งของเฮาก่อนเนาะค่ะ ผู้ใดสั่งซื้อไปแล้วย่านลวกบ่เป็นต้มบ่เป็นนะ เรามีวิธีการทำให้อยู่ในซองเนาะค่ะทุกคน ผู้ใดอยากได้เส้นเหนียวเส้นนุ่มก็เบิ่งตามวิธีการเฮ็ดที่เฮาแนบไปให้อยู่ในซองเด้อจ้ะ ตำมื้อนี้ตำแบบเผ็ดๆใส่เม็ดกระถินพี่น้องเอ้ย ไผบ่ได้กินพอฮ้องพอไห้เด้อครกนี่ คิดอยากแต่โดนแล้วพี่น้องจ๋า ตำหอยแครงซั่วใส่เส้นข้าวปุ้นแบบนี้ แต่ว่าหอยแครงแถวนี้หาซื้อยากยากจ้ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีไปตลาดกับหญิงเปิ้ลก็เลยจัดมาแบบจุกๆเลยค่ะทุกคน เอามาซั่วใส่เส้นข้าวปุ้นของกินนัวครัวบ้านๆของเฮาเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะทุกคนค่ะ สำหรับผู้ใดสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็ทักข้อความเพจเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยจ้ะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะทุกคน ซื้อสี่ห่อแถมหนึ่งห่อ ซื้อแปดห่อแถมสองห่อ ซื้อครบสามร้อยแถมอีกสามห่อ แล้วก็จัดส่งฟรี โปรที่คุ้มที่สุดจะเป็นโปรห้าร้อยนะคะ แถมอีกห้าห่อ ส่งฟรี แต่ว่าบ่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เบิ่งสีก็คือสิเป็นตาแซ่บบาดใจเส้นขนมจีนเหนียวนุ่มเด้ง หอยแครงแน่นๆเต็มๆ รสชาตินัวถึงใจกินปลาร้าหอมๆบวกกับความหวานของหอยแครงนี่น้ำลายก็ไหลแล้วเด้อพี่น้องทุกคนจ้า เป็นตาแซ่บแท้ๆเมนูบ้านๆแต่รสชาติคือบอกเลยว่าบ่บ้านเด้อ อยากให้ลองเฮ็ดตามเนาะค่ะ ใส่เส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮา รับรองว่าแซ่บแล้วก็เฮ็ดอาหารง่ายๆได้ที่บ้านเลยเนาะจ้ะทุกคน ถูกใจกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะ ไปตำไปยำกินลองเบิ่งเอาไปก้อยเอาไปเฮ็ดเป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกก็แซ่บไปอีกแบบเด้อจ้ะทุกคน อยากให้เฮ็ดเมนูใดปันพี่น้อง เอฟ ซี กินคอมเมนต์มาบอกกันเด้อหญิงเดี๋ยวสิเฮ็ดปันพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงที่กินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บโอ้โอ้บ่แม่นตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งโลด ชุมฉันเทใส่จานบักใหญ่ก็พากันกินหมดกินสามคนเด้จ้ะ มีฉันมีหญิงเปิ้ลแล้วก็มีไอ้ชัยเหวงจ้ะทุกคนจ้าโพดโพหมักโม่หมักแตงหอยแครงกับเส้นข้าวปุ้นนี่เป็นอีหยังที่เข้ากันเข้ากันเด้อทุกคนเด้อ กินตำบักหุ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็สิพากันไปแพ็คขนมจีนแล้วจ้ะทุกคนออเดอร์เสาร์อาทิตย์เข้ามาหลายหลายเนาะค่ะ ค้างส่งลูกค้าประมาณ ยี่สิบสามสิบ เจ้า ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจสั่งซื้อเส้นขนมจีนอบแห้งจากกินนัวครัวบ้านๆของเฮาเนาะค่ะ สิแพ็คส่งแล้วก็สิแถมตามโปรโมชั่นให้จุใจเลย ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแน่ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคนมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ละเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮารอรับความแซ่บรอรับความนัวจากเส้นขนมจีนอบแห้งกินนัวครัวบ้านๆได้เลยเด้อจ้ะจัดส่งพี่น้อง เอฟ ซี ถึงหน้าบ้านเลยผู้ใดสนใจก็ทักข้อความเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อทุกคนมื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคนสวัสดีเด้อค่ะ